มีอะไรอีกข้างหน้า
เกียรติทุกท่านคะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ จัดให้มีการมอบรางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก และผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่น เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจ แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก อีกทั้งยังเสริมเจตคติเชิงบวกในการอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทร เห็นคุณค่าและศักดิ์ศรีของผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากค่ะ
รางวัลประชาบดีประจำปี 2567 การปิดทองหลังพระนั้น เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้ ตลอด 16 ปี ด้วยพระเมตตาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เสด็จประทานรางวัลประชาบดี แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก และผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และคณะกรรมการเชิดชูเกียรติได้พิจารณาคัดเลือกบุคคล องค์กร สื่อ และต้นแบบคนสู้ชีวิตเข้ารับรางวัลประชาบดี ประจำปี 2567 ทั้ง 4 ประเภทดังนี้
ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะส่งเสริม สนับสนุนให้ทำความดีต่อไป เป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรติ และเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำความดีทุกภาคส่วน ดังนั้นขอให้ทุกคนทุกภาคส่วนร่วมกันทำความดีในรูปแบบต่างๆ โดยเริ่มต้นจากตัวเราเอง และขยายไปสู่คนรอบข้าง ครอบครัว และสังคม
เรานำเสนอเรื่องราวของเด็กเก่ง เด็กที่มีความสามารถ เด็กที่มีความฝัน เด็กที่เป็นเด็กดี เด็กกตัญญู เด็กที่เป็นนักสู้ เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนในวัยเดียวกัน หรือผู้ชมทั่วประเทศได้เห็นว่าประเทศของเรายังมีความหวังนะครับ ถ้าหากว่าเราลงทุนผ่านเด็ก ถ้าหากว่าเราเชื่อมั่นและให้โอกาสกับเด็กครับ ผมอยากขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรตินะครับ รางวัลประชาบดีที่กรุณามอบรางวัลนี้ให้กับซูเปอร์เทนนะครับ รางวัลนี้บอกเราว่าเราไม่ได้อยู่แต่เพียงลำพังครับ มีคนเห็นในคุณค่าและความตั้งใจของเราครับ รางวัลนี้มีคุณค่าและมีความหมายมากกับพวกเราคนทำงานนะครับ รางวัลนี้เป็นกำลังใจที่ดีมากครับซูเปอร์จิ๋วไปต่อครับ ขอบคุณครับ
นะครับ จากรายการธรรมะสัญจรช่องทางทาง YouTube นะครับ ประเภทสื่อสร้างสรรค์ประจำปี 2567 ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในนามของข้าราชการและผู้รับรางวัลประชาบดีประจำปี 2567 ที่ได้มาพร้อมเพรียงกันณห้องประชุมแห่งนี้ ขอขอบคุณท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลประชาบดีประจำปี 2567 ให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก และผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่นในวันนี้ค่ะ ประเภทบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ 2. รางวัลประชาบดีประเภทองค์กรที่ทำคุณประโยชน์
รายชื่อผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก และผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่น ประจำปี 2567 จำนวน 42 ราย ดังนี้ รางวัลประชาบดีประเภทบุคคลทำคุณประโยชน์ได้แก่ นางกัลยาบางจันทร์ นายชาญชัย สุภวีรกุล นายธีรวัฒน์พิทักษ์ไพศรี นางสาวประภาศรีรัชตะปิติ นางพนิดาเนื่องชมพู นางเพ็ญศรีลูกแก้ว พลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตพัลลภ นางสาวสุภลักษณ์ อัมพุทธ นายสมพงษ์ ปานเพชร นายสุรชัยเดชสิริอุดม นายสุรัตน์ นุ่นอ่อน รางวัลประชาบดีประเภทองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ได้แก่ เทศบาลตำบลเขาพนม เทศบาลตำบลสมเด็จ บริษัทนทีชัยจำกัด มูลนิธิเทพหิรัญมหามงคลรัตน์ เรือนจำกลางกำแพงเพชร สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกลุ่มสแก สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก องค์การบริหารส่วนตำบลนาไม้ไผ่ องค์การบริหารส่วนตำบลสาลิกา รางวัลประชาบดีประเภทสื่อสร้างสรรค์ได้แก่ รายการ Big Story เรื่องใหญ่ไทย PBS รางวัลเกียรติยศ รายการปัญญาปันสุข รางวัลเกียรติยศ รายการรวมใจเป็นหนึ่ง รางวัลเกียรติยศ รายการเก่งจริงชิงค่าเทอม รายการซุปเปอร์เทน รายการร่วมด้วยช่วยสู้ รายการห้องรับแขกรางวัลเกียรติยศ รายการ 92.5 อาสาช่วยประชาชน รายการกฎหมายง่ายนิดเดียวกับดร.ปรัชญา รายการค้นหามาเล่า รายการ IMN เครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมือง รายการสโมสรยกกำลังสุข หนังสือเรือนปั้นหยาทาสีเขียว นางทองแปนพันบุผา รางวัลประชาบดีประเภทต้นแบบคนสู้ชีวิตได้แก่ นางสาวเกษร กันเกษ นายไกรทอง สาริวงศา นายจำนงหนูประสิทธิ์ นายชาญอยู่ชุ่ม นางพนิดาถวิลไพร นายสันติดวงศรี นางสาวสุพินดาพรหมศรี และนางอลันวาชาวพนาไพร
กราบนมัสการพระคุณเจ้า คณะกรรมการรางวัลประชาบดี ท่านผู้เข้ารับรางวัลประชาบดีประจำปี 2567 และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ ผมรู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มี ส่วนร่วมหรือได้เป็นส่วนหนึ่ง นะครับในพิธีมอบรางวัล ประชาบดีประจำปี 2567 ในวันนี้ เรียนว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้ความสำคัญ กับการส่งเสริมบุคคล องค์กร สื่อ และ ให้ความสำคัญกับหุ้นส่วน เพื่อที่จะ ให้สังคมได้ตระหนักในการดูแลช่วยเหลือ และคุ้มครองผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก ตลอดจนส่งเสริมเจตคติเชิงบวก แก่ผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบาก เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ได้อย่างมีความสุข กระทรวงพม.จึง มีการจัดการยกย่องเชิดชูเกียรติ สำหรับผู้ทำคุณงามความดี ดีเด่น ใน แก่ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก และผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ทำคุณประโยชน์ และดำรงชีวิต เป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อเข้ารับรางวัลประชาบดีประจำปี 2567 จำนวน 45 ราย ผมขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลประชาบดี ประจำปี 2567 ทุกท่านและทุกองค์กร ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลสำคัญแห่งเกียรติยศที่แสดงถึงความเสียสละเพื่อสังคม และการมีส่วนร่วมทำคุณประโยชน์ต่อสังคมจนเป็นที่ประจักษ์ โอกาสนี้ ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้อง ที่มีส่วนร่วมในการ จัดพิธีมอบรางวัล ในครั้งนี้ รวมถึงคณะกรรมการ พิจารณารางวัลประชาบดี ท้ายนี้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยและภยันตราย และสัมฤทธิผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ ขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่น
อำพุทธ นายสมพงษ์ ปานเพชร นายสุรชัย เดช ครับขอขอบคุณชุดที่ 1 เป็นอย่างสูงนะครับ ท่านปลัดท่าน เรือนปั้นหยาทาสีเขียวนะครับ และสื่อพื้นบ้านนะครับ นางทองแบนพันบุปผาครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองค่ะหนึ่งสองค่ะ ขออนุญาตนะคะหนึ่ง ขออนุญาตกล้องนี้ ขออนุญาตนะคะ
กันเลยกันเลย
อยากให้พูดถึงการจัดงานในวันนี้ค่ะท่าน
ครับงานในวันนี้ก็เป็นงาน รางวัลประชาบดีนะครับเป็นรางวัลที่ ได้มอบให้บุคคลนะครับบุคคล องค์กรนะครับสื่อมวลชนแล้วก็คนสู้ชีวิตต้นแบบ นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับเพื่อที่จะขยายการทำความดี ในสังคม นะครับเป็นตัวแบบต่างๆทั้งแบบบุคคล องค์กรนะครับสื่อมวลชนแล้วก็คนสู้ชีวิตเนี่ย ได้มีกำลังใจด้วย ได้เป็นต้นแบบด้วยนะครับจริงแล้ว ย้อนไปเนี่ย ก็เป็นครั้งที่17แล้วนะครับแต่พระองค์เจ้า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีนะครับได้ทรง พระเมตตานะครับได้เป็นผู้มอบในครั้งแรกๆนะครับในช่วงหลังก็ จะมีผู้แทนพระองค์นะครับแต่ว่าใน หลังโควิดมาเนี่ยก็มี ข้อจำกัดนะครับถือว่าเป็นรางวัลที่ กระทรวงพม.หรือว่าคนที่ได้รับรางวัลนั้น รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ปิตินะครับ นอกจากนี้แล้วเราก็ได้ คณะกรรมการพิจารณารางวัล นะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะค้นหาพิจารณาเพราะว่า รางวัลนี้เป็นรางวัลที่เจ้าตัวก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาจะมีสิทธิ์ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเป็นรางวัลที่ต้องการค้นจากคนทำงานด้วยหัวใจจริงๆครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ต้องการให้สังคมได้ทราบว่ายังมีคนสู้ชีวิตต้นแบบ ที่ไม่รอคอยชะตากรรม เป็นรางวัลที่สื่อมวลชนนะครับสื่อสารในสิ่งที่สร้างสรรค์ ให้กับสังคมนะครับเป็น ต้นแบบของการสื่อสารสังคมที่มีประสิทธิภาพเป็นบุคคลนะครับ หรือเป็นองค์กรที่สื่อสารเป็นองค์กรหรือบุคคลที่พยายามที่จะ ทำงานเพื่อสังคมนะครับที่จะให้ คนในสังคมได้รับโอกาสนะครับ สิ่งเหล่านี้รวมๆกันทั้ง 4 ประเภทนี้ถือว่าเป็นรางวัลประชาบดีจึงเป็นรางวัลที่สืบทอดมา 17 ปีแล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่ 17 นี่นะครับ ก็นำเรียนสื่อมวลชน แล้วก็สังคมได้ทราบว่ารางวัลนี้ก็มอบให้กับผู้ที่สมควรได้รับอย่างยิ่งนะครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติ และให้สังคมได้เห็นว่าคนนะครับ องค์กรหรือสื่อมวลชนนะครับ นั้นยังมีคนที่ทำดีเพื่อสังคมครับ
มีคุณสมบัติคุณลักษณะอะไรไหมครับในการพิจารณาคัดเลือกครับ
ให้ประธาน
ประธานคณะ
ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการ คัดเลือกนะคะ เราก็จะพยายามดูคนที่ อยู่ห่างไกลแล้วก็ทำงานยากลำบาก เพราะฉะนั้นเวลาส่งประวัติกันเข้ามาเนี่ยค่ะส่งมาเยอะนะคะ แต่เราก็ต้องมาพิจารณาว่าบางคนเป็นนักล่ารางวัลโอ้มีประวัติมาเป็นแฟ้มมาเป็นเล่มพิมพ์มันเหมือนมาขอ C9 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าบางคนเนี่ยเขียนมาแค่ลายมือ หน้ากระดาษแผ่นเดียว คณะกรรมการบางคนบอกโอ้ยอันนี้ไม่มีผลงานจริงๆไม่ใช่เลยค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ชายขอบทำงานยากบางคนก็ไม่มีความพร้อมเลย แต่เขายังมีใจ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้จะศักดิ์สิทธิ์มากก็คือให้คนทุกคนที่ทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคม ไม่ว่าเขาจะอยู่สถานภาพแบบไหนค่ะ รางวัลนี้จะพยายามเฟ้นหาคนเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลนะคะจริงๆแล้วมีหลายกลุ่มมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักธุรกิจ กลุ่มไฮโซ กลุ่มคหบดี กลุ่มพระภิกษุนะคะหรือแม้แต่ เป็นคนที่ อยู่ต่างจังหวัด ชีวิตก็ไม่ได้สบายไม่ได้ร่ำรวยแต่ทุ่มเทช่วยเหลือคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องทำงานนอกเหนือหน้าที่ ถ้าเป็นทำงานในรูทีนก็ไม่ต้องพิจารณาเพราะว่าเขาก็หน้าที่เขาทำงานได้เงินเดือนอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานนอกเหนือลงพื้นที่นะคะอย่างบางคนเป็นพยาบาลเนี้ยแต่ไปช่วยนอกเหนือจากอาชีพพยาบาล คนเป็นครูนอกเหนือจากการสอนในห้อง ไปดูแลเด็กไปดูแลชุมชนต่างๆนานา เพราะฉะนั้นรางวัลประชาบดีไม่ได้ได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลเนี่ยส่งมาปีหนึ่ง80 กว่า100 กว่า ที่ไหนสมจะคัดไม่เกิน 12ค่ะ90 11 ส่วนมากแต่ปีนี้ 12 แต่เราก็จะพยายามบอกว่าคนที่ไม่ได้เนี่ย อีก 80 คน 70 กว่าคนอย่างเงี้ยไม่ต้องท้อแปลว่าคุณทำดีแล้ว แต่ให้ทำต่อ เพราะรางวัลของเราเนี่ยค่ะต้องทำดีได้3 ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นปีนี้ส่งมายังไม่ได้ อย่าท้อถ้าคุณไม่อยากทำความดีแล้วเนี่ยก็แปลว่าคุณยังไม่ใช่จริงไงไม่ใช่ของจริง ถ้าเป็นของจริงเป็นคนจริงที่ทำงานปิดทองหลังพระไม่ต้องล่ารางวัล ทำไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวรางวัลประชาบดีจะมอบให้เองนะคะ ก็อันนี้ก็อยากให้น้องๆประชาสัมพันธ์ช่วยกันออกข่าวไป เขาจะอยู่ที่ไหนของประเทศนี้ก็ไม่เป็นไรหากเขาทำเพื่อสังคมส่วนรวม ไม่เห็นแก่ตัวช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยาก เพราะในวันนี้เศรษฐกิจสังคมและการเมืองทำให้คนอยู่ยากขึ้น ถ้ามันมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่เห็นแก่ตัวดูแลซึ่งกันและกันในชุมชนในหมู่บ้านใน ชายขอบหรือจังหวัดที่ยากไร้แม้แต่3จังหวัดชายแดนใต้พี่คิดว่าตรงไหนที่ทำยากกันน่ะรางวัลยิ่งสมควรจะให้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ